อั้มชี้แจงไม่เคยทิ้งแม่ พร้อมยินดีช่วยเหลือเรื่องคดี
นะคะเห็นในไฮไลท์แล้วกับเรื่องราวของคุณแม่ของคุณอั้มอธิชาตินะคะก็เป็นเรื่องที่ว่าคุณแม่เนี่ยทำอะไรนะมีเช็คเด้งเกิดขึ้นอย่างนี้ก็มีคู่กรณีนะคะทีนี้พอมาทางฝ้ากคุณอั้มคนก็เลยตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วคุณอั้มไม่ได้ให้ช่วยความช่วยเหลือทางด้านการเงินหรอ
ครับผม ครับผม อ่าฮะ
อ๋ออย่างนี้นะคะก็สงสัยกันขึ้นมาว่ามีเรื่องอะไรกันส่วนตัวหรือเปล่านะคะวันนี้คุณอั้มจะมาตอบคำถามทุกคำถามกับเราค่ะ ยืนยันว่าตั้งแต่ที่ทราบข่าวว่ามารดาถูกจับกรณีเช็คเด้งนั้นก็พยายามหาทางช่วยเหลือตลอดนะคะสำหรับพระเอกอั้มอธิชาติที่ล่าสุดออกมาชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นโดยบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถพูดอะไรได้มากเพราะว่าจะส่งผลกับรูปคดีค่ะ
ก็อยากจะขอชี้แจงว่า <coughs> เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นคุณแม่ของผมจริง แล้วก็ในส่วนของพี่ๆสื่อข่าวที่ได้มีการสอบถามมากันตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยที่ผมยังไม่ได้ชี้แจงเนี่ยเป็นเพราะว่าคือหนึ่งเมื่อคืนวานเนี่ยมีการ ได้ได้ตระเตรียมเรื่องของการประกันตัวเรื่องของของหลักฐานหลักทรัพย์ในการในการดูแลคุณแม่อยู่นะครับเรื่องของรายละเอียดของคุณแม่เนี่ยผมต้องขออนุญาตเอาไว้ นิดนึงตรงที่ว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องของ เรื่องของชั้นศาลแล้วเพราะว่าหลังจากที่ประกันตัวมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของทนายความซึ่งผมกับพี่น้องทั้งสามคนเนี่ยก็ได้มอบให้กับทางทนายความเนี่ยดูแลเรื่องนี้อยู่คุณแม่ก็ก็ค่อนข้างตกใจนิดนึงกับกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับเราก็ได้คุยสอบถาม เรื่องราวบ้างแต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจเรื่องราวของ ของงานที่ทำโดยละเอียดสักเท่าไหร่วันนี้ที่อยากจะชี้แจงอีกอย่างหนึ่งคือว่าเมื่อวานได้เห็นข่าวแล้วก็บอกว่า ผมไม่ได้เจอคุณแม่มา สองสาม ปีแล้วซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยได้ได้เจอกับคุณแม่บ้างแต่ว่าติดต่อกันตลอดแต่ด้วยความที่คุณแม่เนี่ย มีครอบครัวใหม่ มาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วแล้วคุณพ่อก็ต่างมีครอบครัวใหม่เราก็เลยอาจจะได้เจอกันบ้างแต่ว่ายังติดต่อกันตลอดครับ
พี่อั้มได้ช่วยเหลือคุณแม่ยังไงบ้างคะตั้งแต่เกิดเกิดคดีขึ้นนะคะ
ก็ตั้งแต่เริ่มเลยแหละครับก็ตั้งแต่เริ่มเลยก็ได้ได้มีการ โอนเงินไปให้น้องเขยผมเพื่อที่จะไปประกันตัวออกมาก่อนแล้วก็ค่อยมามาดูเรื่องของรายละเอียดต่างๆเพราะว่าผมไม่เคยทราบเรื่องราวทุกอย่างมาตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งก้อนห้าแสนนั้นเลยหรือเปล่าคะเป็นเงินของพี่อั้ม
ก็มีของน้องเขยแล้วก็น้องสาวด้วยครับ
อืมแล้วการตั้งทนายอะไรอย่างนี้เป็นพี่อั้มเป็นคนดูแลให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับไม่ว่าจะยังไงก็เราก็พยายามแก้ไขปัญหาแล้วก็หาทางออกให้ได้ดีที่สุดทั้งทั้งสองฝ่ายเองทั้งฝ่ายที่เป็นคู่กรณีแล้วก็ฝ่ายของทางเราเองด้วยครับ
ส่วนข่าวที่ว่าความสัมพันธ์กับคุณแม่นั้นไม่ค่อยดีนะครับ เจ้าตัวก็บอกว่าแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ทั้งตนเองพี่สาวและน้องสาวก็ได้ติดต่อและช่วยเหลือคุณแม่มาโดยตลอดครับ
ความสัมพันธ์ก็คือยังได้พูดคุยกับคุณแม่เป็นปกติใช่ไหมคะก่อนหน้านี้ก่อนเกิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยังได้พูดคุยกันเพราะว่าต้องเพราะว่า ตามภาษาแม่ลูกนะครับก็มีการพูดคุยกับน้องสาวบ้างพี่สาวผมบ้างเป็นเป็นปกติครับไม่ได้ถึงขนาดห่างเหินนะครับแต่ว่า ต่างคนก็ต่างมีครอบครัวคุณพ่อผมก็แยกไปมีครอบครัวคุณแม่ก็แยกไปมีครอบครัวทำให้เวลาที่เจอกันเนี่ยก็จะน้อยแต่ว่าก็ได้มีการ ดูแลกันเป็นประจำอยู่ตลอดทุกเดือนอยู่แล้วในส่วนของค่าใช้จ่ายส่วนตัวของคุณแม่ เองนะครับรวมถึงลูกๆทุกคนก็มีการติดต่อกับคุณแม่บ้างก็ก็ได้เจอหลานกันบ้างคือหลายคนมองข้างนอกว่าอาจจะช้านะแต่จริงๆพอที่รับเรื่องเสร็จปุ๊บผมก็ไปเจอ ผมก็ได้พูดคุยกับน้องสาวของผมน้องสาวก็บอกโอเคจะเอายังไงจะประกันเลยไหมผมก็บอกว่าโอเคพยายามติดต่อทั้งทั้งสองทางคือติดต่อตำรวจ ที่ที่เป็นร้อยเวรแต่ว่าใช่ครับแต่ว่ายังติดต่อไม่ได้แล้วก็ เพื่อนผมก็เป็นตัวแทน ไปไปที่ชลบุรีแทนเพราะช่วงนั้นผมติดงานไปกับน้องสาวผมแล้วก็รีบทำทุกอย่างอย่างเท่าที่เราจะทำได้ครับทางทางผมรวมถึงพี่สาวและน้องสาวเองเนี่ยเราก็ดูแลทั้งฝั่งคุณพ่อและฝั่งคุณแม่มาเป็นประจำทุกเดือนไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่ารักษาอะไรก็แล้วแต่แต่ในส่วนอื่นของที่เป็นค่าใช้จ่ายของทางครอบครัวใหม่เนี่ยอันนี้ผมก็ไม่สามารถ ตอบแทนได้ว่าว่าว่าเป็นยังไงหรืออะไรก็แล้วแต่ครับเมื่อเดือดร้อนอะไรเนี่ยผมและที่บ้านทุกคนก็ช่วยเหลือกันอยู่ตลอดอยู่แล้วเมื่อเมื่อมีเรื่องปัญหาอะไรก็แล้วแต่ของของคุณแม่เองของคุณพ่อเองก็แล้วแต่ครับ
แม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปแต่หนุ่มอั้มก็พร้อมที่จะดูแลเรื่องนี้อย่างเต็มที่ค่ะ
นะครับขอให้เรื่องราวต่างๆผ่านไปได้ด้วยดีเนาะเดี๋ยวก็คงจบแล้วแหละ
อืม ใช่ ตอนนี้คงยังตอบอะไรไม่ได้ต้องรอ เพราะมันเดี๋ยวกระทบกระเทือนรูปคดีนะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวรอพี่อั้มแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ
ใช่แล้วครับ ครับผม